นี้เป็นปีหกหกข้อที่ยี่สิบห้านะครับ โจทย์ก็คือ น้ำหนักมีหน่วยเป็นกิโลกรัมของนักเรียนชายและหญิงห้องหนึ่งรวมกัน สิบเก้า คน แสดงด้วยแผนภาพลำต้นและใบดังนี้ครับ พิจารณาข้อความต่อไปนี้นะครับกอไก่พิสัยของนักเรียนหญิงห้องนี้มากกว่าพิสัยของน้ำหนักของนักเรียนชายอยู่ สอง กิโลกรัมนะครับผม แล้วก็แม็กของนักเรียนหญิงคือ หกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็มินอยู่ สามสิบเจ็ด ลบกันก็เหลือ สามสิบ นะครับ แล้วก็แม็กของผู้ชายคือ หกสิบแปด นะครับผม ลบมินคือ สี่สิบ ก็เท่ากับ ยี่สิบแปด สามสิบ ลบ ยี่สิบแปด ก็เหลืออยู่ สอง ครับ ก็แสดงว่ากอไก่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ขอไข่นะครับ ฐานนิยมของน้ำหนักของนักเรียนห้องนี้เท่ากับ ห้าสิบสอง กิโลกรัมนะครับผม แล้วก็ ห้าสิบสอง มีอยู่ สี่ ตัวเยอะสุดครับ ก็น่าจะ ห้าสิบ ห้าสิบสอง ครับ อันนี้ก็ถูกนะครับ แล้วก็คอควาย ควอไทล์ที่หนึ่งของน้ำหนักของนักเรียนห้องนี้เท่ากับ สี่สิบสี่ กิโลกรัมนะครับ เราก็จะเขียนสูตรนะครับ จากตำแหน่งควอไทล์ที่ r เท่ากับ n บวกหนึ่ง r ทั้งหมดส่วนสี่นะครับ แล้วก็ทีนี้ก็จะมาเป็นตำแหน่งควอไทล์ที่หนึ่งเท่ากับ สิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งนะครับผมก็ส่วนสี่ แล้วก็ตัดก็เหลือสี่นะครับเอ้ยเหลือห้านะครับผมนี่ แล้วทีนี้ก็จะเป็นควอไทล์ที่หนึ่งเท่ากับคูณห้าครับ x ห้า ก็คือตัวที่ห้าครับผม เรียงจากน้อยไปมากนะครับ แล้วก็ตัวที่หนึ่งก็จะเป็นเจ็ดสิบเก้า เอ้ยสามสิบเจ็ดนะครับผม ตัวที่สองก็จะเป็นสามสิบเก้า ตัวที่สามก็จะเป็นสี่สิบ ตัวที่สี่ก็จะเป็นสี่สิบสาม ตัวที่ห้าก็จะเป็นสี่สิบสี่นะครับ แสดงว่าอันนี้ก็ตอบถูกนะครับ แสดงว่าอันนี้ก็ตอบข้อความกขและคถูกต้องนะครับ ตอบข้อห้านะครับ